Good afternoon ค่ะ สวัสดีตอน ตอน ตอนเที่ยงเนาะ เออ พักเที่ยง นี่เราพักเที่ยงนะคะ เที่ยงครึ่ง กินข้าวเสร็จแล้ว ก็มาหากาแฟกิน ไหนดูซิมีอะไรมั่ง อ่ะ โอเค เบอร์ดี้ดีกว่านะคะ ก็เอา ปึ๊บ โอเคค่ะ เราหยอดกันเลย อ้าว โธ่ ไม่กินเงินป้าซะแล้ว เอาใหม่ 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 อ่า ได้ละ กดนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อย ไหนดูซิ <laughs> มีตังทอนด้วย มีตังทอนด้วย เก็บตังก่อน เก็บตังทอนก่อน ทอน ทอนสี่บาท อ้าว อยู่ไหนอะ อ๋อ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว อ่า ได้แล้ว เบอร์ดี้ ก็มานั่งกินนะคะ ตอนเที่ยงมาพัก เขาเรียกอะไรอะ พักด้วยเพราะว่าใส่หน้ากาก นะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ โอเค โห ร้อนร้อน ร้อนมาก เที่ยงนะคะ ออกมาอยู่ ออกมาสูดอากาศข้างนอก คือพออยู่ข้างในแล้ว โห วันนี้ไม่ได้แต่งหน้า ออกมาสูดอากาศข้างนอก อยู่ข้างในแล้ว เราใส่หน้ากากทั้งวัน มันจะทำให้ออกซิเจนเข้าไปในเลือดเราน้อย น้อยลงนะ มันจะทำให้เลือดเราเป็นกรดนะคะ จะเกิดอาการหน้ามืด หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะ นี่ก็มาทาน ทานกาแฟ โอเค ทานกาแฟนะคะ ก็ Cheers โอเคค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ปึ๊บ พักเที่ยง พักเที่ยง เรียบร้อย มีแรงสู้ต่อ อุ๊ย ปากเปื้อน มีแรง ไปทำงานต่อแล้วนะคะ ได้พักอีกครึ่งชั่วโมง ง่วงเหมือนกันแหละ ไปพักสายตา เอ๊ะ ไปตอบคอมเมนต์ดีกว่า เออ ไปตอบคอมเมนต์ดีกว่า โอเคค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย